วันนี้เราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายในการทำเกษตรพอเพียงพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ไร่นะคะ ในคลิปที่แล้วก็คือเราจ่ายไปทั้งหมด สามหมื่นสามสิบสอง บาท คือค่าท่อแล้วก็ค่าขุดนะคะ ส่วนในครั้งนี้นะคะก็มีค่าต่างๆที่จ่ายในเดือนตุลาคมก็คือมีค่าสูบน้ำเป็นค่าน้ำมันในการสูบน้ำเพื่อใส่น้ำให้เต็มเพื่อกันการพังนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท ใช้คูโบต้ารถไถคูโบต้านะคะในการสูบ สูบอยู่ประมาณ สาม วัน สอง คืนนะคะ กว่าจะเต็ม ในการสูบครั้งนี้นะคะ ที่ใช้เวลา สาม วัน สอง คืนก็คือมีฝนตกมาให้ด้วยนะคะ ถ้าสูบอย่างเดียวน่าจะมากกว่านี้จ้า วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคมนะคะ ได้ทำการปลูกมะกรูดจำนวน ยี่สิบเจ็ด ต้น แล้วก็ต้นสตอจำนวน ห้า ต้น โดยที่ต้นมะกรูดจะปลูกอยู่ที่ระยะ สอง เมตร แล้วก็สตอระยะห่างระหว่างต้นอยู่ที่ สิบ เมตร เอ่อ โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์รองพื้นนะคะ นี่ก็มีมะพร้าว สาม ต้นนะคะ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงนี้นะคะ ปลูกละมุดไว้จำนวน หก ต้นด้วยกัน ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ก็คือพลาสติกคลุมดินขนาด หนึ่งจุดห้า เมตร คูณ หนึ่งร้อย เมตร จำนวน หนึ่ง ม้วน ราคาม้วนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ใช้ในการคลุมเพื่อป้องกันหญ้างอกนะคะ อันนี้คือปูพลาสติกกันหญ้าขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มปลูกมะพร้าวกับสตอเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ตอนนี้ได้ทำการปักไม้ม็อบนะคะ เพื่อวางจุดที่จะปลูกต้นไม้ระยะ หก เมตรไว้ทั้งสวนแล้วค่ะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เราได้ไปซื้อต้นไม้เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ซื้อที่ร้านค้าค่ะ นอกจากที่จะซื้อในออนไลน์แล้วเราก็มีการไปซื้อที่ร้าน ต้นทุเรียนที่เห็นนะคะ ราคาเพียง แปดสิบ บาท เป็นพันหมอนทองจ้า วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เริ่มซื้อต้นไม้มาปลูกเพิ่มเติม อ่า อันนี้เรามีการปลูกเพิ่มเติมก็คือต้นกระท้อน ต้นส้มโอ พุทรามีหลายชนิดด้วยกันนะคะ ที่เราปลูก อันนี้เราก็มีการสั่งขี้ไก่มาจำนวน ห้าสิบ กระสอบ อ่า ขี้ไก่ของชาวบ้านแถวนี้นะคะ เขาจะขาย ขายอยู่ที่กระสอบละ สามสิบ บาท ตอนนี้ยังปลูกไม่เสร็จเลย ทุเรียนยังไม่ได้ลงเลยจ้า ตอนนี้มีการปลูกมังคุดลองกองลางสาด ชมพู่ พุทรากระท้อน แล้วก็พืชตระกูลส้ม นี่ อันนี้ละมุดปลูกก่อนหน้านั้นนะคะ อ่า วันนี้เรามีการปลูกกระท้อนด้วย วันนี้คือวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงต้นมังคุดเราก็จะมีกิ่งไม้มาบังแดดให้มันหน่อยนะคะ เพราะว่าแดดมันแรงมากเลยจ้า กำลังขุดหน่อกล้วยอยู่ครับ นี่พามาขุดหน่อกล้วย ในสวนทุเรียน ตอนนี้กำลังมาเอาพันธุ์กล้วยไปปลูกที่สวนเเศรษฐกิจพอเพียง
นี่นะ
หนึ่งจุดห้า ไร่นะครับ อันนี้กล้วยหอมมาเลในสวนทุเรียน สวนทุเรียนสี่ปีโตมาก สวยได้เทเลยต้องมาแล่ตอนลูกเป็นลูก ระหว่างที่เดินทางไปหาพันธุ์ปลาเราก็ไปแวะชมวิวยอตอนเช้ากันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยจ้า ที่นี่ปากประจังหวัดพัทลุง เรามาแวะซื้อปลากันที่นี่นะคะ ร้านสองพี่น้องไปชมบรรยากาศการนับปลากันเลยจ้า อันนี้ตัวละ
สามบาทค่ะ
ตัวละสามบาทจ้า เอาไปทอดกินได้นะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปลานิลตัวละสองบาทห้าสิบนี่ ตัวใช้ได้แล้ว ตัวใช้ได้แล้ว นี่ ในค่านับเชน ปลากดเหลืองตัวละสี่บาท ปลาดุกบิ๊กอุยตัวละบาทห้าสิบ
ค่ะ
ก่อนจะปล่อยปลาเราก็เอามาลอยน้ำที่แหล่งที่เราจะปล่อยไว้ก่อนค่ะ อันนี้ปล่อยปลาดุกนะครับท่าน เดี๋ยวกวยไม้มาปักให้เป็นที่จับ อันนี้ปลาสลิดปลาสลิด วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาให้อาหารครั้งแรก อันนี้บ่อปลา ปลากด บ่อปลากด ให้เท่านี้ก่อน ปลากดหนึ่งร้อยตัว อันนี้บ่อปลาดุก ปลาดุกหนึ่งร้อยตัว อันนี้บ่อปลานิล หนึ่งร้อยตัว ตรงนี้เป็นบ่อปลาสลิดหนึ่งร้อยตัว ตรงนี้เป็นบ่อปลานิลหนึ่งร้อยตัวสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปลูกพริกทางฝั่งตะวันออก ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปลูกกล้วยไปเสร็จแล้วนะคะ ปลูกเสร็จไปเมื่อวาน ปล่อยปลาไปเรียบร้อยแล้ว ปลูกต้นไม้ยังไม่เสร็จรอต้นไม้เอ่อรากยาวก่อน อันนี้ก็คือปลูกพริกไปประมาณร้อยต้นแล้วจ้า ขมิ้น จากลานนาจำนวนห้าสิบกิโลกรัม ปลูกวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ที่เริ่มทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งจุดห้า ไร่ ตอนนี้กำลังให้อาหารปลาอยู่ค่ะ การเลี้ยงปลาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ในการเลี้ยงนอกจากจะต้องกลัวคนแอบมาช็อตปลา แล้วก็ยังมีศัตรูที่ ป้องกันได้ยากก็คือนกนะคะ เพราะว่าจะมีนกที่มาอาศัยอยู่แถวนี้มากมายเลยค่ะ ลงไปจกปลาแล้วก็มีนกเป็ดน้ำนะครับ ดำน้ำบุ๋มบุ๋มบุ๋มลงไปจับปลาสลิดกิน ตอนนี้ให้อาหารปลาสลิดนี่คือในบ่อนิ่งมากเลย ไม่รู้จะเหลือปลาหรือเปล่าจ้า อันนี้ปล่อยไปหนึ่งร้อยตัว แอดมินไม่ได้ขึงตาข่ายกันนกนะคะ แต่ใช้วิธีแบบบ้านๆก็คือหุ่นไล่กานะครับ เป็นชุดสีส้มครับ สีคล้ายๆกับที่แอดมินชอบใส่ไม่รู้จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอบอกว่าในบ่อเงียบมากเลย ให้อาหารไปนี่ไม่เห็นขึ้นมากินเลย ไม่รู้ยังเหลือหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นบ่อปลานิลนะคะ อ่า อันนี้เป็นคูยาว สี่สิบ กว่าเมตร ให้อาหารปลาวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา เงียบกึบ เงียบกึบ ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม ขอบอกว่านกเยอะมาก อ๋อ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ อ่า โผล่มากินแล้ว อันนี้ก็ปล่อยไว้หนึ่งร้อยตัวเหมือนกัน โผล่โผล่หายหาย อ่า มีมาแล้ว มีมาแล้ว เริ่มมีมากินแล้ว อ่า ตอนนี้เริ่มมากินแล้วนะจ๊ะ อันนี้รุ่นเดียวกับตรงบ่อนู้นนะคะ มีทั้งหมดห้าบ่อ เลี้ยงเอาไว้ ตอนนี้ให้กินหัวอาหารอยู่เพราะว่าเป็นปลาเพิ่งมาปล่อยใหม่ นี่กินกันสนุกสนานเลย ปลูกพริกเอาไว้ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ปลูกพริกเอาไว้เยอะเลยจ้า คอยดูว่าจะได้ผลหรือเปล่านะคะ ส่วนใหญ่พริกจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับใบหยิก แล้วก็เป็นเหมือนกับโรคกุ้งแห้งนะคะ เดี๋ยวคอยดูว่าถ้าเราไม่ฉีดยาแล้วมันจะได้กินหรือเปล่า ตอนนี้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ หนึ่งจุดห้า ไร่ได้ทำการปลูกกล้วยไปแล้ว หนึ่งร้อย หน่อ ประมาณ หนึ่งร้อย หน่อ แล้วก็ปลูกผลไม้ไปเกือบครบแล้วนะคะ จะเหลือพวกส้มโอแล้วก็ลำไยคริสตัลบางส่วนที่รากยังเดินไม่ดีก็เลยยังไม่ได้เอามาปลูกนะคะ มีการเลี้ยงปลาไปทั้งหมด ห้า บ่อ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ตัวขมิ้นเราปลูกไปแล้ว สาม ร่องนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าฝนแล้งเป็นเวลาเป็นเดือนแล้วนะคะ ฝนไม่ยอมตกเลย ขมิ้นเราก็ได้ทำการรดน้ำ เกษตรพอเพียงไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ รดน้ำกันเหนื่อยเลย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จ่ายจนถึงณวันนี้นะคะ เท่าไหร่เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะคะ แต่จะบอกว่าเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงเราต้องเงินมีเงินมาพอสมควรในการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็สามารถจะอยู่ได้นานอันนั้นก็คือเรื่องจริง แต่ว่าก่อนที่จะเกิดขึ้นก็คือค่าใช้จ่ายที่นำมาทำนี่ก็คือเยอะพอสมควรเลยจ้า เดี๋ยวขึ้นหน้าจอเลยจ้า คือหลุมขมิ้นที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้รดน้ำไปให้บางส่วนแล้วตอนนี้ยังไม่งอก เอามาปลูกไว้นะคะ ก็คือไม่เจอกับฝนเลยก็สภาพจะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือรดน้ำให้บ่อยมาก แต่ว่ายังไม่ยอมแตกออกมาเลยจ้า อันที่ยังไม่ได้ปลูกขมิ้นนะคะ มีจำนวนสองร่องด้วยกัน เนื่องจากมันมีลักษณะที่มีดินเหนียวปนนะคะ ทำให้ดินแข็งมาก ไม่สามารถที่จะขุดได้นะครับ ตอนนี้เราได้เอาขี้ไก่มาเทไว้แล้วนะคะ สำหรับที่จะปลูกขมิ้นค่ะ ขี้ไก่ที่เราเทนะคะ เราได้ฉีดน้ำหมักตัว อี เอ็ม ขยาย ก็คือเอา อี เอ็ม มาเอ่อทำให้มันมีจำนวนเพิ่มขึ้นโดยให้กินกากน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็คือฉีด อี เอ็ม ไปบางส่วนแล้ว เดี๋ยวจะซ้ำอีกทีนึง เพื่อที่ทำให้ตัว อี เอ็ม ช่วยให้ขี้ไก่นะครับ ย่อยสลายไวขึ้นเพื่อจะนำไปใช้ได้ ก็คือเวลาเราเอาขมิ้นมาปลูกก็คือขมิ้นสามารถที่จะเอาตัวขี้ไก่นี้ไปใช้ได้เลย อันนี้คือบ่อปลาดุกนะครับ บ่อปลาดุกพังไปแล้วนิดหน่อยนะครับ ตุลานะครับ มะพร้าวเริ่มเขียวขึ้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย อันนี้เราปลูกไว้ จำนวนเจ็ดต้น แล้วก็มีมะพร้าวกะทิอีกต้นหนึ่ง อ่า อันนี้ก็คือเริ่มที่จะเขียวขึ้นแล้ว คือตัวน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ พี่ชายต่อให้นะครับ ถ้าตอนนี้ไม่ได้พี่ชายต่อน้ำโซลาร์เซลล์จากของพี่ให้นี่ก็คือน้ำคงจะแห้งหมดแล้วนะครับ ฝนไม่ตกมาเป็นเดือนแล้ว คือขี้ไก่ที่เอ่อเทไว้นะคะ ก็คือเทไว้แล้วก็ฉีดน้ำหมักไว้ เดี๋ยวพอ พอฝนตกมาอีกทีนึง พอที่จะขุดปลูกขมิ้นได้ก็คือจะปลูกขมิ้นต่อเลย โครงการก็คือจะปลูกขมิ้นแล้วก็จะปลูกตัวข้าวโพดอยู่ตรงกลางนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทั้งขมิ้นทั้งข้าวโพดปลูกไม่ได้เลย มันแล้งจริงๆเลย พัทลุง เป็นต้นมังคุดนะคะ ต้นมังคุดก็คือกะว่าจะปลูกกล้วย อ่า อันนี้นะคะ ปลูกกล้วยทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกนะคะ อันนี้เราจะปลูกกล้วยทิศตะวันตกทิศตะวันออกเพื่อที่จะเป็นพืชพี่เลี้ยงให้ใบกล้วยมาบังแดดนะครับ แต่ว่าด้วยความสภาพที่ว่ามันแห้งแล้งมาก กล้วยก็เลยไม่ค่อยแตกนะคะ แล้วก็เราก็เลยได้ไปเอาใบไม้มาเพื่อเป็นที่บังแดดก่อนนะคะ สมัยโบราณเขาจะไม่มีแสลงเขาก็จะใช้ใบไม้ในการบัง แต่ว่าดูท่าแล้วอาจจะช่วยไม่ได้เพราะแดดตอนนี้นะครับแรงมากอาจจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยเสริม ส่วนไอ้พลาสติกดำๆนี้ก็คือ เอ่อคลุมไม่ให้ตรงน้ำที่เรารดนะครับ มันแห้งเร็วแล้วก็กันการเกิดของหญ้าด้วย ทำเกษตรไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับ ตอนนี้เหงื่อแตกแล้ว นี่เป็นส้มโอนะครับ ไม่รู้ขาวน้ำผึ้งหรือว่าแดงเวียดนามรู้กันอีกทีหนึ่งตอนที่มันออกลูกแล้วกัน เพราะว่าตอนซื้อมาก็คือซื้อขาวน้ำผึ้งแดงเวียดนาม แล้วก็ตัวทับทิมสยาม ตัวทับทิมสยามนี่ยังไม่ได้ปลูกนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราซื้อกิ่งตอนมา เดี๋ยวชำไว้ก่อน เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นส้มโอพันธุ์อะไร บ่อนี้นะคะเป็นบ่อปลากดแต่ไม่เคยปรากฏให้เห็นหน้าเห็นตาเลย กลางวันก็เลยตอนเช้าก็เลยไม่ให้อาหารปลากดนะคะ เพราะว่าให้ไปก็พองลอยอยู่ไม่เห็นปลากดขึ้นมากิน แต่เมื่อตอนเช้านะคะ เวลาตื่นมาดูตอนเช้าก็คืออาหารที่ให้ไว้ตอนเย็นนี่ก็คือไม่เหลือซากเลยแสดงว่า ปลากดได้กบดานอยู่ข้างล่างนะครับ เอ่อน้ำก็ใสน่าเล่นมากเลย แต่ลงไม่ได้นะครับ น้ำนี่ลึกมากประมาณเกือบสี่เมตร ลงไปนี่ว่ายน้ำไม่เป็นนี่คืองานเข้าเลย แต่น้ำใสจริงๆเลย
สรุปค่าใช้จ่ายตอนนี้นะคะ ผ่านไปเวลา หนึ่ง เดือนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้ไปทั้งหมด ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ อันนี้เราไม่ต้องใช้ตัวโซลาร์เซลล์ของตัวเองนะคะ อันนี้พี่ชายให้ใช้ฟรีค่ะ แล้วก็ตัวบ่อบาดาลเรามีอยู่แล้วนะคะ ได้สอบถามจากคนที่เขาเจาะบ่อบาดาลเขาบอกว่าถ้าเจาะบ่อบาดาลที่พัทลุงถ้าเกิด สาม นิ้วนะคะ เขาเจาะอยู่ที่ สามหมื่น บาท ก็คือราคาเจาะบ่อบาดาลนี้แล้วแต่พื้นที่นะคะ เพราะว่าสภาพดินและหินใต้พื้นดินไม่เหมือนกัน อันนี้ที่แอดมินเย็นใจอยู่ได้ เพราะว่าแอดมินขุดสระ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าขุดสระน้ำไว้เล่นนะครับ ตอนนี้กำลังเล่นน้ำอยู่ในสระก็คือเย็นใจได้ เพราะว่ามีน้ำให้เล่นจ้า ตอนนี้ผลผลิตยังไม่ได้ แล้วก็ต้นไม้ยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าแดดมันแรงมากเลย ต้นไม้ใบกล้วยยังไม่ยอมขึ้นเลย ตอนนี้ก็เล่นน้ำไปก่อนเลย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า